ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไว 100%ครับรับเติมทั้งเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC Mobile กันเลยนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะครับผมมาวันนี้ครับผมจะมานำเสนอนะ CM นะครับเอาสัก OVR เริ่มต้น106ถึง107พอนะครับนะเอาที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไหวแล้วกันนะประมาณ เม็ดส้มประมาณ400-500M นะไม่เกินนี้แล้วกัน นะแพงกว่านั้นก็ไม่ไหวกันเนาะพี่ๆเพื่อนๆน้องสายฟรีเนาะผู้เล่นใหม่นะครับเงินทองหายากนะในยุคนี้ก็ถือว่า หายากพอสมควรเนาะส่วนมากจะเล่นตัวขายไม่ได้มากกว่านะครับนะ ใครที่มีตังค์สัก400 4สัก500อยากได้เม็ดส้มนะครับโอเวอร์106 107เป็นต้นไปนะ ประมาณนั้น106 107นะครับนะ ถ้าเกินโอเวอร์มันถ้าอัพโอเวอร์เป็น108 109มันแพงเกินนะครับนะ มันมีครับตัวที่ถูกนะแต่ มันใช้งานจริงไม่ค่อยจะได้นะครับตัวพวกนั้นนะอันนี้ผมคัดมาให้ละ106 107ที่ ยังเล่นไหวนะณปัจจุบันนะที่โอเวอร์ขยับเป็น111กันแล้วนะก็ไอ้106 107ยังไหวนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นหรือมี งบน้อยจริงๆนะครับนะแล้วก็หากองกลางเนาะ CM นะครับอันนี้คัดมาให้ในมุมมองส่วนตัวนะครับผมอ่ะก่อนที่เข้าไปดูใครที่เข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับไว้สักหนึ่งร้าน CookieLand Shop เป็นร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้จะได้100%ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนรับรวดเลยถ้าจะไว้จะ CookieLand Shop เลยนะครับ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมไปเมื่อว่าทำเพลงครับไปดูในตลาดกันเลยครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างเนาะไปดูแล้วครับไปแล้วผม ครับมาอยู่ในตัวแรกกันครับเพชรในตมนะฮะในมุมมองผมเนาะนะบอกเลยว่าเพชรในตมมากตัวนี้นะครับ189น้ำหนัก75นะครับ55นะครับตัวนี้นะ อ่านว่าอะไรนะ คิมซอน ยังหรือเปล่านะครับอ่านผิดอ่านถูกกลับขออภัยนะครับนะ ไอตีนะครับนักเตะเกาหลีใต้นั่นเองนะครับวิ่ง91สูง189วิ่ง91ถือว่า ใช้ได้นะหาทดแทนมาด้วย55เนาะ ก็การต้อนรับ100ครับร่างกาย110ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะก็พลังงานดีแล้ว skill 3นะไม่เป็นไรครับทดแทนมา55ก็คุ้มแล้วตัวนี้นะครับนะ ก็มีส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ปั่นกลางครับเล่นได้หมดนะสำหรับตัวนี้นะเพชรในตัวมับนะใครที่ไม่ชอบแบบตัวแบบมิด ไม่ใช่ meta ดิตัวแบบ มีชื่อเสียงเนี่ยตัวนี้ก็น่าจัดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ พี่คิมเนาะพี่คิม ก่อนนะครับ นะถูกมากตัวนี้ นะ100กว่า M เองนะครับ200ประมาณนั้นนะครับเม็ดส้มนะครับถูกจริงๆครับ กิจกับตันนะก็ถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้นะครับนะถือว่าเป็นเพชรในตมเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะใครที่หากองกลางนะ มีงบประมาณสัก200เงี้ย ใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ก็เก่งนะครับไม่ได้ว่าแย่ขนาดนั้นนะครับผมอ่ะตัวนี้เนาะเพชรในตม แนะนำจริงๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้นะครับไปดูตัวที่2ครับไปเลยครับผม ครับมาอยู่ตัวที่2ก็เป็นเบคแฮมนะครับเบคแฮมกิจTY นะครับ182ครับน้ำหนัก74นะ45นะครับก็ถือว่ายังไหวนะตัวนี้นะการจ่ายบอล118เนี่ยการดึงบอล110ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใครที่หากองกลางตัวปั้นเกมเนาะก็ ยังไหวครับนะถือว่ายังเล่นได้ครับในเมเนก็ถือว่าโหดอยู่นะครับนะพลังงานดี skill ดีนะครับ มีพยายามแต่ลูกขอสนามนะครับนะยิงประโค้งครับส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ปั่นกะปั่นกะนะครับสำหรับแบ็คแฮมนะถือว่ายังเล่นได้ครับไม่ได้ว่าแย่ตัวนี้นะครับก็กองกลางสายจ่ายบอลเลยนะครับเอาตัวปั้นเกมเนาะแล้วก็ไปยืนคู่แบบ box to box สักหนึ่งตัวนะโหดตึงแน่นอนนะครับก็เม็ดส้มนะครับแนะนำเป็นเม็ดส้มนะครับนะก็นะครับ300 330อ่ะถึง370โดยประมาณนะครับสำหรับแบ็คแฮมถือว่า ถูกเลยนะน่าเล่นน่าแลกเอ้ยน่าเล่นนะครับสำหรับแบ็คแฮมนะครับนะถือว่าใช้ได้เลยนะคอยหากองกลางตัวจ่ายบอลเนาะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับแบ็คแฮมนะครับนะไปดูตัวที่3นะครับไปเลยครับผม ครับมาอยู่ตัวที่3ก็เป็นมาคิซิโอนะครับใครที่ชอบตำนานนะครับนะ184ครับน้ำหนัก74นะ45นะครับ box to box นะครับนะสำหรับมาคิซิโอนะเล่นถือว่าใช้ได้ครับ box to box ปั้นเกมก็ได้หมดนะครับสำหรับมาคิซิโอนะพลังงานดี skill ดีนะครับจิ้มบอลแม่นมากนะผมเคยใช้อยู่นะครับนะ เหนือชั้นครับส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล work rate เป็นสูงสูงนะสำหรับมาคิซิโอนะถือว่าใช้ได้เลยนะใครที่ชอบสายตำนานเนาะ full อิตาลีเงี้ย full แบบ ยูเวนตุสเนี่ยมาคิซิโอก็ได้นะครับนะครับ 300M นะ280ถึง300โดยประมาณนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับมาคิซิโอนะครับผมสูงตั้ง180นะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับมาคิซิโอนะ ไปดูตัวที่4นะครับไปเลยครับผม เอาครับมาอยู่ตัวที่4ก็เป็นบาเบเด้ครับ TY นะครับยังไหวแน่นอนตัวนี้นะครับ182ครับน้ำหนัก74เอ้ย78นะ45นะครับพลังงานดี skill 3เหมือนเดิมนะครับสำหรับบาเบเด้ร่างนี้นะครับก็วิ่ง172เลยนะครับนะส่งบอล107นะครับการเลี้ยงบอล109นะสภาพร่างกาย106นะครับการตั้งรับ103ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับบาเบเด้ box to box ครับเล่นได้หมดลูกรับนะติดตรง ท่า skill แค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นดีหมดนะใครที่รับท่า skill เขาได้บอกเลยว่าตัวนี้เก่งมากๆนะครับนะ มีส่งลูกไกลครับยิงประตูจากที่ไกลยิงสายก้อยนะครับ work rate สูงสูงนะครับเล่นได้หมดลูกรับนะครับสำหรับบอลเบเด้เนาะก็ราคานะเป็ดส้มนะครับแพงขึ้นมาหน่อยนะเพราะมันเก่งมากนะ420 ถึง 470 นั่นเองประมาณนั้นนะครับสำหรับบอลเบเด้นะบอกเลยว่าฟูมาดริดนะครับเล่นได้เลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับบาเบเด้เนาะไปดูตัวสุดท้ายใน106ของเราในวันนี้นะครับนะก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับต้องเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับไปดูแล้วว่าเป็นใครไปเลยครับผม ไปมาอยู่ตัวสุดท้ายและได้สุดของเราใน106ในวันนี้นะก็ยังมีต่อครับ107เนาะแต่ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ก็จะเป็น100ตัว106เนาะก็จะเป็นจูดเบอร์ลิงแฮมนั่นเองนะครับ186ครับน้ำหนัก75นะ45นะครับจูดอารมณ์ก็เหมือนบาเบเด้ครับแต่เป็นบาเบเด้ที่เล่นง่ายกว่า ลูกรับจะโหดกว่านั่นเองนะเกมลุกจะโหดมากนะครับสำหรับจูดนะบอกเลยว่าตึงจัดนะครับนะพลังงานดี skill ดีด้วยนะครับนะ ก็มีเนนเกอร์ครับ เหนือชั้นเนาะบอกเลยเป็นสูงสูงนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมตัวนี้นะครับนะ ก็ครับราคาพอๆเดียวกันนะสำหรับจูดกับบาเบเด้นะก็410ถึง450ดูประมาณนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับนะก็นะไปชั่งใจกันเอานะ ก็บาเบเด้ก็จะมีข้อได้เปรียบในด้านความเร็วนะครับนะก็จูดก็จะได้เปรียบด้าน skill นะเล่นง่ายกว่าเล่นชงเล่นเชงเงี้ยใครที่ติดเลนชงเลนเชงเนาะอาจจะเลือกจูดนะครับแต่ใครที่ไม่ติดอะไรเลยผมว่า ในราคาเท่านี้ก็บาเบเด้ก็เก่งมากๆนะครับนะคุ้มค่าคุ้มราคาทั้ง2ตัวเอาไปเลือกกันเอานะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว106นะครับคัดมาให้5ตัวนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับไปดูตัว107เลยว่ามีตัวอะไรบ้างครับไปเลยครับผม ครับมาตัวแรกในตัว107เนาะก็บอเพเด้เหมือนเดิมนะไหมมันเก่งมากครับตัว107ก็ยังเก่งนะใครที่ ตังพอมีนะครับเอาอัพมา over 107ก็ได้นะครับสำหรับบอเพเด้นะ ความสูงน้ำหนักเหมือนเดิมนะเท้าเหมือนเดิมเนาะเพิ่มเติมคือค่าพลังข้างในนะครับฝีเท้าเพิ่มขึ้นนะครับนะการส่งบอลการเลี้ยงบอลนะครับการตั้งรับสภาพร่างกายถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างละหน่อยนะครับไม่ได้เยอะนะแต่ก็ถือว่าเพิ่มแล้วกันนะ ก็มีส่งลูกไกลยิงประตูจากไกลยิงสก้อยเหมือนเดิมครับ work rate สูงสุดนะครับ ก็ใครเงินที่เงินถุงเงินถังเยอะขึ้นมาหน่อยก็เอา107ก็ได้นะครับประมาณ570ถึง630โดยประมาณนะครับสำหรับบอลเพเด้ร่างนี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับบอลเพเด้ไม่พูดเยอะครับมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็ใครเงินไม่ถึงครับอยากเล่นบอลเพเด้ก็ไป TY ก็ได้แต่ใครเงินถึงมา TS เบดก็ได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับบอลเพเด้ร่างTS เนาะ ไปดูตัวที่2ใน107แล้วว่าเป็นใครครับไปแล้วผม ครับมาอยู่ตัวที่2ใน107นะครับก็เป็นเดอร์เขาตัวนี้นะครับนะ183น้ำหนัก84นะ45นะครับพลังงานดีมากนะครับก็ skill 3เนาะฝีเท้า111เลยนะครับนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับการเลี้ยงบอล112นะครับการตั้งรับ103สภาพร่างกาย107นะครับก็มีพยายามจะลุกเข้าสนามนะครับหมกลูกสมพลังเวอร์เลตสูงสูงนะสำหรับเดอร์เขาตัวนี้เนาะก็เก่งครับเก่งมากเดอร์เขาตัวนี้มันถือว่าใช้ได้เลยความเร็วแล้วก็ มีลุงด้วยนะในการจ่ายบอลนะครับนะแค่นั้นเองนะครับสำหรับเดอร์เขานะก็เก่งครับ นะถือว่าเก่งเลยตัวนี้นะก็ยังเล่นบ่อยนะครับ box to box เนาะ เล่นได้หมดครับจ่ายบอล ได้หมดนะครับสำหรับเดอร์เขาตัวนี้นะ ก็อารมณ์เหมือนบาเวเด้นะครับอารมณ์คล้ายๆกันแต่จะเป็นบาเวเด้ผมว่าแข็งกว่า เป็นบาเวเด้ที่แข็งกว่านะครับแล้วก็น่าจะ ใช้งบประมาณน้อยกว่านะครับนะถูกมากครับสำหรับเลือกเขาตัวนี้เอานะ430ถึง480นะถูกมากๆนะครับนะใครที่เอื้อมไม่ถึงบาเวเด้จริงๆนะครับก็เดอเขาก็ได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเดอเขานะอารมณ์เหมือนบาเวเด้แล้วครับนะแต่ส่วนมากผมจะไปเล่นบาเวเด้เนาะเพราะ ติดตรง AI เอ้ยอะไรก็ว่ากันไปนะแต่เดอเขาก็เก่งครับไม่ได้ไม่เก่งนะครับอยู่ที่งบประมาณนะครับผมอ่ะ ก็ไปดูตัวที่3แล้วครับว่าเป็นใครนะครับใน107เนาะไปแล้วผม ครับมาอยู่ตัวที่3ใน107ก็เป็นมัตเตอุดนะครับโลท่ามัตเตอุดตัวนี้นะครับก็ box to box จ๋าเลยตัวนี้นะครับนะ174ครับนะ71นะ45นะครับพลังงานดี skill ดีนะครับผมฝีเท้า112เลยนะครับเล่นได้หมดนะครับตั้งรับเริ่มส่วนมากจะเป็นเกมรับเนาะสำหรับมัตเทอุสนะเกมรับเด่นมากจิ้มบอลโหดมากนะครับนะ ก็มีฟรีคิกสมพลังครับแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกล work rate เป็นสูงสูงนะครับสำหรับมัตเทอุสบอกเลยว่าเก่งมากๆนะใครที่ชอบตัวเล็กๆจิ้มบอลแม่นๆเงี้ยบอกเลยว่าเก่งมากนะสำหรับมัตเทอุสนะครับนะ ก็ครับไม่ส้มนะครับ560ถึง620นะครับโดยประมาณนะบอกเลยว่าเก่งมากๆนะใครมีงบประมาณเท่านี้นะครับเอาไปยืนคู่ จูดก็ได้จูด106เนาะ คู่บาไบเด้ก็ได้คู่เดอร์เขาก็ได้ คู่ที่เราถนัดนะ บอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับสำหรับมาเทอุสคู่ใครก็ได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับมัตติอุสนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้ครับไปดูตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเราในวันนี้ใน107นะครับไปแล้วผม อ่ะครับมาอยู่ตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเราในวันนี้ก็เป็นมิลิโควิซาวิชนะครับนะ107นั่นเองครับบอกเลยว่ากุลิตแก๊งครับตัวนี้นะ192ครับน้ำหนัก95นะ55นะครับก็ให้จะตึงที่สุดในกองกลาง107ละผมว่านะ สำหรับมิลินตัวนี้นะครับนะ104ครับนะปีดาวเนาะแล้วก็การเลี้ยงบอล106นะครับการตั้งรับ106สภาพการ113เลยนะครับพลังงานดี skill ดีนะครับก็มียิงไกลครับหมดลูกสมพลังยิงสายก้อยนะครับสูงปานกลางนะสำหรับมิลินโปยซาวิตัวนี้นะบอกเลยว่าเก่งมากนะ ใครมีงบประมาณเท่านี้บอกเลยว่าจบไปนะครับสำหรับกุลิตแก๊งตัวนี้นะครับไม่ส้มนะครับ470ถึง520นะบอกเลยว่าคุ้ม มากๆนะตัวนี้รับจบนะครับอ่ะก็55ตัวใหญ่จบเลยแค่นี้ครับกองกลางไม่ต้องมีอะไรมากนะก็ของจริงนะครับสำหรับมิลินนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ไม่ถูกใจใครกราบขอไปมาหน้าที่นี้กันด้วยนะครับผมอ่ะ ไปดูบทสรุปเลยครับไปเลยครับผม อ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับที่แนะนำไปนะครับก็มี9ตัวนะที่ผมมองว่าราคาทั้งราคาทั้ง แค่ไส้ข้างในมันดูดีนะครับดูดี กับราคาที่เสียไปนะครับทำไมไม่มีตัวนั้นตัวนี้ไม่มีซีดาน107โอ้โหซีดาน107ราคาโดดไป900นะครับผมว่ามันแพงเกิน ก็เลยแบบนะครับสีสัก 500M นะครับ เกินไปสัก600นิดๆมันยังรับไหวนะไอตัวพวกนี้เนาะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับไม่ถูกใจใครกราบขออภัยนะครับไม่มี พวก100 105นะครับ105ก็เก่งหลายตัวนะครับแต่ผมมองว่ามันเริ่มเก่าเกินไปแล้วเริ่มสัก106ยังพอไปวัดไปบาไหวนะครับนะก็มีตัวไหนที่แนะนำก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมตกหล่นตัวไหนเนาะตัวไอ้พวกนี้ผมมองค่าพลังและเคยจับ ประมาณ เกือบหมดอะยกเว้นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเกาหลีนะครับไม่เคยจับนะเพิ่งเข้ามามันน่าสนใจตรง5นะครับแล้วมันตัวสูงนะครับก็เลย ติ๊กเข้ามาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูด้วยแล้วมันถูกนะครับประมาณ100กว่า M นะ200M นะครับสำหรับเม็ดส้มนะก็ใครอยากลองตัวอินดี้ก็ตัวเกาหลีตัวนี้ก็ได้นะครับอ่ะแล้วก็ใครที่เข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับไว้สักหนึ่งร้านคุกกี้และสอบครับร้านเติมเกมดีคุณภาพครับบอจะได้100%ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนครับเลยจะไว้จากคุกกี้แลนด์จับเลยนะครับหรือด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะพูดมาถูกใจกัน กราบขออภัยมาณที่นี้อีกสักหนึ่งครั้งนะครับใครที่กำลังเปิดแพ็คเปิดการ์ดเนาะ ก็ขอให้ดวงดีๆดวงปังๆครับได้110 111ตัวที่เราต้องการนะครับใครที่จะเติมเอา Greatest กัปตันนะกัปตันที่ดีที่สุด11ตัวนะครับก็ขอให้โดยดีนะได้โรนัลโดได้ลีโอเนลเมสซี่โยฮันคุงโยฮันครับก็แล้วแต่ครับนะขอให้โดนดีๆครับอยากได้ตัวไหนขอให้ได้ตัวนั้นนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะก็จะลานะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ